โอ้ย
อืมหนวดใหญ่ๆเลยจ้ะ
อืมนี่ครับหนวด
ตำใส่บักขามเปียกสไตล์เดิม ดีสตา
อืม
อืม สองตัวตัวใหญ่ๆจ้ะ เนาะสับ
อืม
เนาะสับ
อืม
เนาะสับ
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แล้วมาพอกันอีกแล้วในช่องแซมแห้ง Channel จ้ามื้อนี้ตุ๊กบาลาสิพาพี่น้องมากิน ตำซั่วขนมจีนหมึก อ่ะเอาซื้อ เอาซื้ออย่างนี้นะ ตำขนมจีน ตำหมึกตำขนมจีนตำซั่วขนมจีนตำซั่วหมึก เนาะตำซั่วหมึก
เออตำซั่วหมึกก็ได้
อ่า ตำซั่วหมึกจ้ะพี่น้องได้ซื้อเมนูแล้วมาได้จ้ะพี่น้องมาแซ่บๆกันหายังมานั่งกินนำกันได้จ้า ลุยเลยเรา อืมต้นอ่อนทานตะวัน เทือแรกเลยจ้ะ ของการกินอยากกินแห้งเลยไปซื้อมา โอ้ย แซ่บๆเบิ่งสีสันส้มตำด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งเด้อ มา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 ไผบ่ทันกินข้าวไผเบื่อข้าวเบื่ออาหารมาเด้อจ้ะ อืม อืม
แซ่บๆทางนี้เลยครับ
น้ำถั่วงอกอ่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
โอ้ย
อืมหนวดใหญ่ๆเลยจ้ะ
อืมนี่ครับหนวด
ตำใส่บักขามเปียกสไตล์เดิม อืม มะระขี้นก เดินได้ล่ะ อืมอืมดีชะตา
อืม
อืมอืม อืม ลองมือมือก่อน สองตัวตัวใหญ่ๆจ้ะ เนาะสับ
อืม
อืม เนาะขออนุญาตว่าง ข้างๆด้วยจ้ะ จับจับ เลิศเนาะมันนี่เนาะ
อืม ทำงานมาเหนื่อยๆ work เลย
เปล่ากินก่อน
เฮ็ดงานต่อ
ขอให้งานต่อจ้ะ ตุกปิดร้านไว้
นี่ครับตัวใหญ่ๆเลย
อืม อืมเส้นขนมจีนยาวฮะ อืมอืม อืม ปาดคำใหญ่เถอะล่ะ ล้มปากว่าแล้วเอ้ย เอาออกติล่ะ
เดี๋ยวต้องลอง
อืม
อืม
มันกระถิน ผักจะหมัก อืม
อืม
อืม เอา อืม ปลาหมึกสุกแล้วดีเนาะ
อืม นุ่มไม่เหนียวด้วย
อืม นุ่ม ใส่ไหมจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม
ตอนแรกว่าไม่เผ็ดนะ
อืม
ปากนะ
อืม ยังติด
น้ำน้ำกระพุ้เอ็นน้ำไอ้นี่ต้มตำ
อืม อืม
อืม
เลิศเลิศ มันต้องใส่น้ำหวานเนี่ยจ้ะ
อืม
เวลาตุกตามตุกอะน้ำบ่ค่อยหลายแบบนี้จ้ะเพราะมันเข้มข้น อร่อยปะ อืม
อืม อ่า แซ่บ
อืม
เผ็ด
อืม มันก็ถึงแบบแก่ๆมันๆเลยจ้ะ
อืม
อืม
แกะหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วแกะเบิดละต่อไปใส่เบิด อืม เบิดเอามีดมาหั่นว่ะ ได้เดี๋ยวสิบดดิ อืม อืมเต้นจนในตาคอยแม่
อืม
อีนี้เลยบัดเนี่ย อืม ฟังดี
อยากให้กินง่าย
อืม
ๆ
อืมแซ่บไหมจ๊ะอืมเป็นกะทินี่ มันมันเลย อืม อืม อันสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ
อืม โอ้เผ็ด
เดี๋ยวไปเก็บต่ออีกเดี๋ยวนี้เสียดายมัน
<laughs>
อืม อืม เออนั่งนั่งขาคอยไปก่อน
เออ
อืม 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 อืมแซ่บไหมจ๊ะ อืม ครบรส
แซ่บ ครบเลย
อืม อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องหมดแล้ว
เกลี้ยงเลยครับ
อืม มันนี่ตุกกระเบาลากับพาพี่น้องมาแสบสำนีละจ้าถ้าพี่น้องมาคลิปนี้มั้งเฮาสองคนฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮาสองคนนำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ